People are amazing.
สมแล้วเนาะที่หนังได้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะครับ
นี่คือหนึ่งในการแสดงที่ดีที่สุดในชีวิตของเบรนแดน เฟรเซอร์
ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ
อินกว่าที่คิดไว้อีก น้อยแต่มากจริง
เกินคาดไปด้วย
มันกินใจมากครับ
ขนาดเช็ดหน้ายังไม่แห้งดีเลยนะ
เศร้ามาก ตื้นตันมากค่ะ
หลากหลายมาก
อึดอัดตั้งแต่เปิดเรื่องมาเลยครับ
เหงากว่าวาฬครับ
What's it gonna do? My internal organs are two feet in at least.
เบรนเดน เฟรเซอร์ครับ คนนี้บทบาทการแสดงของเขาครั้งนี้คือเป็นที่สุดแล้วจริง
เฮ้ยเขาคืออีกลุคหนึ่งเลยอ่ะ
เขาเป็นนักแสดงหนังชีวิตจริง
ๆ ของเซดี้ซิงการแสดงเขาหนักแน่นแล้วก็ดุดันดี
Are you actually trying to parent me right now?
Who would want me to be a part of their life?
เขาเจออะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตมามาก
ๆ ตัวแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือลิสเลย
เขาถ่ายทอดความจริงใจผ่าน dialogue ไม่กี่ dialogue ได้ค่อนข้างดีมาก
ทุกตัวในเรื่องเนี่ยมันสัมผัสได้ถึงความจริงใจ
การแสดงมันส่งอารมณ์กันช่วยกันไปหมดเลยครับทุกคนทำให้หนังเรื่องนี้มันอบอวลไปด้วยอารมณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่อะครับ
ๆ มัน impact คนดูได้มากจริง
The Whale เนี่ยเป็นอะไรที่มันสร้างความเซอร์ไพรส์ไปเรื่อยๆนะ
ตอนที่ตัวละครเนี้ยมันแบบลุกขึ้นมาครั้งแรกแล้วเห็นเป็นแบบเต็มตัวคือแบบ stunning แน่นอนฮะ
สิ่งหนึ่งที่นำเสนอในเรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องเสียงของหัวใจครับ
ๆ การที่ได้อยู่นิ่ง ๆ โดยไม่กดหยุด โดยที่มีกลุ่มเสียงคนหายใจร้องไห้สะอึกสะอื้นหรือแม้แต่ขำไปกับมุกรอบ ๆ ข้างเราเนี่ย มันทำให้ cinematic experience มันดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เป็นหนึ่งในหนังเล็ก ๆ แต่ดูแล้วรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่
กระแทกใจยิ่งกว่าวาฬอีกฮะ
คุ้มค่าแน่นอน
อยากให้ทุกคนกลับมาดูนะครับฝีมือไม่มีตกเลยจริงๆนะครับ
เต็มไปด้วยพลังที่มากมายมหาศาลจริง ๆ ครับผม
ต้องมาดูครับเขาถ่ายทอดบทนี้ได้อย่างแบบที่สุดแล้ว
เรามาฟังเสียงหัวใจของนักแสดงในโรงภาพยนตร์นี่แหละครับ
The Whale เหงาเท่าวาฬ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ
I need to know that I have done one thing right with my life.